ต่อไปนะคะจะเป็นรายการวันที่ 30 มกราคม จ่ายเงินเดือนพนักงานเป็นเงิน 40,000 บาท หักภาษี ณ ที่จ่ายไว้ 500 บาท และหักประกันสังคมไว้ 200 บาท รอนำส่งภาษีและประกันสังคมในเดือนหน้า ไปที่ระบบบัญชีแยกประเภทนะคะ กด Workflow ค่ะ เลือกลงรายวันนะคะ สมุดรายวันเป็น PC สมุดรายวันจ่ายนะคะ กดโอเคค่ะ กด F3 เพิ่มค่ะ วันที่นะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นวันที่ 30 มกราคม 2558 นะคะ มาที่ช่องรายละเอียดนะคะ เราจะคีย์ว่าจ่ายเงินเดือนพนักงาน 01/58 โดยตัดบัญชีออมทรัพย์ของบริษัทค่ะ เรียบร้อยแล้วเราจะมาลงมาที่ช่องชื่อบัญชีนะคะ พิมพ์ว่าเงินเดือนค่ะ เราจะเลือกเป็นเงินเดือนและโบนัสพนักงานนะคะ กดเลือกค่ะ จำนวนเงินนะคะ 40,000 บาท บรรทัดที่ 2 นะคะ ชื่อบัญชีค่ะ พิมพ์ว่าภาษีเงินได้หัก ณ ที่จ่ายค่ะ จำนวน 500 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะพิมพ์ว่าเงินประกันสังคมหัก ณ ที่จ่ายค่ะ กดเลือกค่ะ จำนวน 200 บาทค่ะ เรียบร้อยแล้วมาบรรทัดถัดไป จะพิมพ์ว่า เงินฝากนะคะ เราตัดจากบัญชีเงินฝากออมทรัพย์นะคะ กดเลือกค่ะ ถ้าเราไม่ต้องการพิมพ์ตัวเลขเอง เราจะกด F2 สมดุลนะคะ โปรแกรมก็จะรันตัวเลขให้นะคะ จากนั้นเราก็จะกด F7 Link ค่ะ กดเพิ่มค่ะ เราจะเลือก รายการธนาคารโอนเงินและอื่นๆค่ะ tran_pym นะคะ กดเลือกค่ะ ประเภทเอกสารนะคะ ใส่จุด enter ค่ะ เราจะเลือกเป็น TRW ถอนโดยการโอนค่ะ เอกสารลงวันที่ 30 มกราคม 2558 นะคะ ลงมาที่หมายเหตุค่ะ พิมพ์ว่าถอนจ่ายเงินเดือน ผ่านบัญชีธนาคารใส่จุด enter ค่ะ เราจะเลือกเป็นบัญชีออมทรัพย์นะคะ จับคู่รหัสธนาคารนะคะ เราจะจับคู่กับเงินฝากออมทรัพย์ค่ะ รหัสบัญชีก็ 101202 ค่ะ Enter ค่ะ โปรแกรมก็จะขีดรันตัวเลขมาให้นะคะ กด F10 บันทึกได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วเราจะไปที่หน้า Voucher กันนะคะ ก็ตรวจสอบความเรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยแล้วเราก็กด F10 บันทึกได้เลยค่ะ ให้เครื่องรันหมายเลข Voucher ให้นะคะ กด Yes เรียบร้อยแล้วกด Escape ออกค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ